เมืองแรกเลย
ออกจากที่นี่
เหลือเหี้ยอะไรพี่
how to
คนแม่งอย่างเยอะเลยอีเมืองเฮียนี่ก็ไม่น่าจะต่างกันเท่าไหร่
เหี้ยแม่งระเบิดกำแพงกูไม่มีที่อยู่เลย
น็อกหนึ่ง
เดี๋ยวพี่ มีระเบิดไหมพี่มีระเบิดปะ
ไม่มี น็อกอีกหนึ่ง
เหี้ยไม่ไหวแล้วโว้ย
วิ่งเลย น็อกอีกหนึ่ง
เอา
หน้าพี่ ตาย
หมดแล้วใช่ไหม
คาดว่า ใช้คำว่าคาดนะ
เราเป็นไทยแล้วใช่ไหมพี่มันตายได้แล้ว
เราน่าจะเป็นไทยแล้วทุกคน
สักพักสักพักไอ้เหี้ยเดินไปโอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยจะตาย
เฮ้ยมีคนมีคนมีคน
ผมไม่สามารถที่จะ ทำอะไรได้ทั้งนั้นพี่
ทำเหี้ยอะไรได้พี่กูกับพี่เต้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยอุ้ยพี่เต้ เฮ้ยพี่
มันยังไม่เห็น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  มันยังไม่เห็น มันไม่เห็น
อุ้ยเหี้ยโดนยิง อุ้ย พี่เอาถอย
แป๊บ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  กูพยายามอยู่ กูพยายามอยู่
เรียกมุ มมองไม่เห็นว่ะ
เย้ย ขอที่นึงพี่
ปานมาขามาอีกนิดนึงไม่เห็น
เอ้ย แต่ชีวิตก็ลำบากลำบนอย่างกูว่าเหี้ย
เฮ้ยมันชุบมันชุบ ไม่ได้ชุบไม่ได้ชุบคางกำลังคายไปหาเพื่อนอยู่หลังหินนี้หลังหินนี้ปิงเหลือง ขึ้นไปน่าจะต้องเจอ ทำได้เพียงแค่ภาวนา
เอาได้อย่างนี้กับกูไอ้เหี้ย โอ้ขอไป เอาก่อนแล้วก็40คือได้ปะคือได้ปะ
ร้อย
ได้น็อกหนึ่ง
น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
สวย
เอ้ยไอ้เหี้ยตายเลยนี่โดนไอ้สิ อุ้ยอุ้ยหลังหลัง
เออ
หลังหินหลังหินหลังหิน
ตาย
ตายไหม
ตายเลยตายเลย
อื้อหือเจ็บเจ็บเจ็บหนักเจ็บหนัก
เหลือมันตัวเดียว
เจ็บหนักแบบร้องขอชีวิต
แต่ทีนี้พี่
น่าแถวนี้น่าประมาณนั้นแหละ
ไอ้หลังหินหลังหินยิงผมยิงผมยิงผมไม่โดนยิงโดนแล้วไอ้เหี้ย
สวย
เป็นไงมินิกูเจอมินิกู
เยอะ
เจอไปกูก็ยิงฟรีเลยไอ้เหี้ย
น่าจะโดนไล่คอ